ไม่เป็นไร ถึงวันนี้เอ็งยังไม่มีความฝัน ไม่มีจุดหมาย ก็ไม่เป็นไร เอ็งทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำให้มันสุดตัว สุดหัวใจ แล้วเอ็งก็ค่อยรอวันหนึ่ง วันที่เอ็งคิดได้ว่าเอ็งเนี่ย ควรจะเลือกทางเดินแบบไหน ฝันอะไรไว้ แล้วเอ็งค่อยไปทำ โอเคไหมล่ะ
เอาหำมาส่ง
คือบ่ต้อนรับแขกเนี่ย
หำมาส่ง
ไม่ยังอยู่ใส่ ได้ห้ำเรามา
ได้ห้ำมา อีพ่อสั่งห้ำเด้
เอาเพิ่นก็สั่งต้นด่วนไปแล้ว หัวแต่คิดพ้อ
บุ้ย เซ็นไว้ซะแล้วหั่น จักสอบ
สอง เซ็นก็บ่เป็นหยัง
สองสอบเสียไว้เตียงมาพ่อหั่น แล้วสั่งแตะโดนละเตีย
ตั้งแต่งวดก่อนพุ้น แต่ย้ายมานำพุ้น
บ่ ว่าอยู่วัน
เอ้า
พอมา
ว่ามันเจ้าออกไปทางนอกไง
นี่น้องเบนไป
เด้
ไปผู้เดียว
ยังเห็นรถออกไปพุ้นกันดอก โอ้ย ก็มาจังซี่แหละ จังเห็นนี่แหละ มาจอบเบิ่งซ่างซื่อแล้วมันเฮ็ดงานบ่ หมู่เจ้าบ่สลาดนี่ หมู่เจ้าต้องเฮ็ดฝ้าก่อนจังมุง ยังบ่ได้พอ เออ โอ้ บ้านคนมีเงินนี่คือ เขาท่าแท้ บ้านคนมีเงินคือ เขาท่าได้คือเป็นไป ว้าว ตกนี่ล่ะ นี่เราก็ตกห่านเมื่อวานนี่ มีแต่ย่างบ่เบิ่งทางไป ห่านนั่งกินข้าวอยู่เฮือน ให้เดินข้อมาหัก โอ้ ยางมัดจังซี่ละมัดอัน เพิ่นเอาผ้าใบเฮ็ดอยู่มุ้งนี่วะ นี่แต่เนี่ยหาหม่องสิมัด ผมไปว่าเท่านั่นแหละขาต้องว้ามลงก่อน โอ้ก็มันหัวฟาด ท่อน้ำมัน เรียบร้อย มุ้เจ้าบ่ได้มาเฮ็ดงาน เออ สบาย
วางสั่น
สบายเลยว่านี่มีแต่ถกขาตาบ่เบิ่งทางไป
นี่กี้หูหมูเลยมันที
เออ
เอาหูงัวซะคือ
โอ้ยหูงัวกินแล้วยันบ่แซ่บเท่าบ่แซ่บเท่าหูหมูว่ะ
นี่ต้อยแม่มันมาสิมาสิไปตั้งแต่
ที่พอเรานะเราเดี๋ยวไปเราตัดหญ้าเรานั่งเข้ากันอยู่เอาว่าสองเต็ม
ครับ บัดนั้น
เอาสิเส้นไว้อยู่แหม
คนรุ่นนี่บ่กล้าเซ็น
เอาสิเส้นไว้จักเดือนอยู่
ยังสิบ่กล้า
บ่กล้าเซ็น
เอาสิเส้นไว้จักเดือนอยู่อ่ะ
กล้าแน่นอน
เซ็นก็ได้ ให้ได้มายามดูๆได้ไหม
มันเส้นบ่เป็นนี่ล่ะอยากเส้นเป็นไว้โดนๆอยู่
จงไม่เตียงมาแล้ว
มาไว้เตียงมันเด้อ
ครับครับ
แม่บ่มานำเจ็
บ่จังว่าสิฟ้าวเนี่ยสีเขาเด้บ่มีผู้สีเขา
ไปมันดงวะ
ไปบ้านดงเราลงมานี่
นี่ยังอ้วนอยู่หั่นบ่
เอ้าเพิ่นไปหยัง
เอ้าเราอยู่เฮียนเราบ่ซั่นดอก
เอาบ่ได้ล่ะโทรหาตั้งเมื่อวานก็บ่รับโทรศัพท์ตั้งเมื่อวาน
เดี๋ยวคันบ่อยู่ก็ลงมาบ้านเฮาพี่ล่ะเขาในบ้าน
บ่แม่นดอก
เขาในบ้าน
บ่อยู่ใน ประเทศ นี่ดอก
เขาในบ้านพุ่นล่ะบ่มานี่
ต้นไม้ก็ไปหาเมีย
สงสัยได้ยินยายมีว่า
วางไหน
มื้ออื่นเพิ่นสิไปฮับเมียเพิ่นตัวว่าจังซี่แหม
เอา
ว่าแต่มื้อก่อนนี่แหม
ห้ามใส่บ่
คนเจ้านี่เดี๋ยว
มันจังนี่แหล้ว
เอาก็สิมาออกพรรษา
โอ้ยเว้าซ้ำนี้หมายเว้าซ้ำนี่อีหยัง
ไปสิไป เออ
เว้าอยู่นี่เห็นบ่ ว่าในอาปากเขาไม่จักเราก็ปาก
ไปฮับเมียแสดงว่าเมียสิมา
ว่าจังซี่ความยายมีว่า อยู่พุ่นเพิ่นก็งานบ่มีงานหน่อย สิขึ้นมาดอกว่าซั่นว่า
แล้วก็ว่างานบ่หลาย
เอ้าคันอยู่พุ่นงานประเภทนี้บ่มี
สิไปหาไส
ขึ้นมาพี่สิจังไดจังสิมีบัดนี้
หาหม่องไปอีกแน่บัดนี้
ญี่ปุ่นก็มีแต่บ่งนวดละสุดแท้
นั่นแหล้ว
เออนั่นแหละ มันบ่มีหม่องมาก็มาก็แหละจังได๋ เด้อน้ำเย็นนะจัน น้ำเย็นอยู่พี่
บอกมันหาหม่องไป
ไปฮับเมียบัดนี้โอ้
ได้ยินว่าจังซั่นดอกว่าไปเมื่อวาน
มีหม่องไปอีกบ่บัด
หาเมียก็ไปตัวธรรมดา ผัวกับเมียก็คือธรรมดา
เอา โอ้ยเอาไปเบิดนั่นละ
เฮ็ดหยังเฮ็ด
บ่เจ้าบ่เอาไปรวด
เฮ็ดหยังส่งกัน
ไปสกปรกโพดเบิ่งเนี่ย
เฮ็ดหยังส่งกันกัน
บ่สกปรกก็รอจะให้ไปบายว่ะ เจ้า เอาลูกพี่เอ้า
โอ้ทำทางบ่เห็น
กินกาแฟไป
บ่ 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 บ่สัน
มันสกปรกบ่จะอายอ่ะ
มันผิดประเภทบ่สันหรอก
โอ้ มันเห็นกันแต่เด็กคนมาเบิ่ง มันผู้หนึ่งสะอาด ผู้หนึ่งบ่สะอาด
มาหมองคือกัน
อย่าเอาเฮี้ยง อย่าเอาเฮี้ยง เอาเฮี้ยงให้ต่อ
วางคุ้ยท่านกับบ่ปาน
โอ้ย ปานนั้นละ เฮ็ดจังได๋ล่ะ รับจ้างเลย
ดีแท้ เหือบ่มี ได้ขาดทุกขาดปากคุณตัวนี้แหม
เอาไปเลย เนี่ย ขาหมูเลย
ฮะ โอ้ย มาว่ากินกล้วยพระโคแล้วเนาะ สิออกเมียดอก สวยเหรอ มันมีผู้สีเขาดิเดี๋ยวนี้ สบายดี